สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 64 นะครับ โจทย์บอกว่าเอกต้องการฝากเงิน 200 บาท เข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่ 1 ของเดือน ติดต่อกันเป็นเวลา 6 เดือน โดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 6 ต่อปี และคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือน ถ้าเอกเปิดบัญชีเงินฝากและเริ่มฝากเงินครั้งแรกในวันที่ 1 เมษายน 2563 แล้วในวันที่ 31 มีนาคม 2564 เอกจะมีเงินในบัญชีธนาคารรวมทั้งหมดกี่บาท โดยที่ไม่มีการถอนเงินในระหว่างนี้นะครับ ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของการคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยพี่แบงค์ขอให้สูตรก่อนละกันนะครับ เราจะมีสูตรว่า P เท่ากับ P0 คูณกับ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n P คือมูลค่าในอนาคตนะครับ P0 คือมูลค่าในปัจจุบันนะครับ R คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ N คือจำนวนครั้งในการทบต้นนะครับ ถ้าพูดถึงแล้วเปรียบเทียบนะครับ มูลค่าในอนาคตนะครับ มันก็คือเงินที่เราสามารถถอนได้ มันก็คือเงินที่ถอนได้นะครับ ส่วน P0 มูลค่าปัจจุบันก็คือเงินที่เราเอาเข้าไปฝากนะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในที่นี้ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบที่มันเป็นเราบอกว่าเราทบต้นทุกเดือนก็ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนนะครับ ถ้าขึ้นอยู่กับว่ามันจะทบต้นแบบไหนแบบไตรมาสก็ต้องแบบทุกๆ3เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จำนวนครั้งในการทบต้นก็ขึ้นอยู่กับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ต้องเขียนอธิบาย คราวนี้เราบอกว่า <coughs> ถ้าตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับร้อยละ6ต่อปี แต่ทบต้นแบบทุกเดือน พี่แบงค์บอกว่าดอกเบี้ยร้อยละ6ก็คือ6ส่วนร้อยนะครับ ต่อปี ขอโทษนะครับ <coughs> คิดให้มันเป็นต่อเดือนก็คือ6ส่วนร้อยคูณ1ส่วน12ดังนั้นกลายเป็น 0.005 ต่อเดือนนะครับ หลังจากนั้นเราบอกว่าวันที่1 เมษายน 2563 เราฝากเงิน 200 บาท ตอนวันที่ 31 มีนา 2564 คือมันฝากครบ 1 ปีนะครับเราจะได้ทบต้นทั้งหมด 12 ครั้ง นะครับดังนั้นมูลค่าเนี้ยจะมี เวลาที่เราจะไปถอนเงิน200 บาทตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากับมูลค่าในอนาคตนะครับ มีค่าเท่ากับ200คูณ1บวก 0.005 แล้วยกกำลัง12หรือก็คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง12นะครับ ถัดมาวันที่1พฤษภา เขาก็ฝากเข้าไปอีก ก็ฝากเงิน200บาท แล้วคราวนี้ มันทบต้นแค่11ครั้งนะครับเพราะว่าฝากถึงแค่31มีนาเท่าเดิมไม่ได้เป็นการเลื่อนไปที่30เมษายนนะครับ ดังนั้นมูลค่าในอนาคต มันจะกลายเป็น200คูณกับ1บวก 0.005 ยกกำลัง11ก็คือกลายเป็น200คูณ 1.005 ยกกำลัง11พอวันที่1มิถุนาก็ฝากเข้าไปอีก ดังนั้นตัวนี้นะครับดูจากภาพแล้ว เราจะฝากแบบนี้ทั้งหมด6ครั้งนะครับตัวนี้จะทบต้น10ครั้ง เพราะฉะนั้นมูลค่าในอนาคต ก็คือ200คูณ1บวก 0.005 ยกกำลัง10ก็คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง10แบบนี้ ถ้าเราอยากจะฝาก6ครั้งมันก็จะมีวันที่1ของกรกฎาคม1สิงหาแล้วก็1กันยา ดูจากตัวเลขแล้วตัวนี้ก็คงจะเป็น200คูณ1บวก 1.005 แล้วยกกำลัง9ตัวนี้คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง8ตัวนี้คือ200คูณ 1.005 แล้วก็ยกกำลัง7เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอามาคิดมูลค่ารวมนะครับเงินรวมทั้งหมดที่สามารถถอนได้นะครับมันกลายเป็นการหาผลบวกของ200คูณ 1.005 ยกกำลัง12บวก200คูณ 1.005 ยกกำลัง11เป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง200คูณ 1.005 แล้วก็ยกกำลัง 7 ซึ่งตัวนี้มันตรงกับสูตรอนุกรมเลขาคณิตนะครับ โดยที่ r คือ1ส่วน 1.005 แล้วก้อนนี้คือ a1 Sn มีค่าเท่ากับ a1 คูณ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r ในที่นี้ a1 คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง 12 1ลบ1ส่วน 1.005 แล้วทั้งหมด 6 ครั้ง หารด้วย1ลบ1ส่วน 1.005 ที่เหลือก็คือคิดเลขนะครับ ตัวนี้มันกลายเป็น 1.005 ยกกำลัง 12 คอรนอขึ้นมามันคือ 1.005 ยกกำลัง 6 แล้วลบด้วย 1 หารด้วย 1.005 แล้วก็ยกกำลัง 6 ส่วนตัวนี้พอคอรนอขึ้นมาแล้วกลับเศษซ้อนนะครับ กลายเป็น 1.005 หารด้วย 1.005 แล้วลบด้วย 1 ตัวนี้ตัดตัวนี้เหลือกำลัง 5 กำลัง 5 ไปตัดตัวนี้เหลือกำลัง 7 สรุปแล้วตัวนี้มันเลยกลายเป็น 200 เอาก้อนนี้กระจายเข้าไปนะครับ กลายเป็น 1.005 ยกกำลัง 13 ลบกับ 1.005 ยกกำลัง 7 แล้วหารด้วย 1.005 แล้วลบด้วย 1 ซึ่งข้อนี้มันเลยตรงกับคำตอบในข้อ 1 นะครับ ก็ข้อนี้มีความรู้เรื่องใหม่มาก็คือมูลค่าในอนาคตนะครับ เป็นเรื่องของเงินทบต้น จริงๆสูตรนี้ก็จะเคยเรียนตอนเด็กๆนะครับ ในเรื่องของการคำนวณเงินทบต้นอยู่ แต่เอามาใช้กับตัวเงินฝากนะครับ ก็คราวนี้จะเป็นสรุปคำตอบแล้วตอบข้อ 1 นะครับ